กราบสวัสดีทุกท่านครับ ผมอาจารย์วิทิต มันตาภรณ์จากคณะนิติศาสตร์จุฬาครับ ขอขอบพระคุณกลตและท่านผู้จัดอย่างยิ่งที่ให้โอกาสมาร่วมวันนี้นะครับ วันนี้เป็นวันที่สำคัญมาก ในมิติของความสัมพันธ์ระหว่างกลุ่มธุรกิจและสิทธิมนุษยชนครับ ทำไมครับ ปีนี้เป็นปีที่สิบ ของ หลักเกณฑ์หลักการไกด์ที่เรียกว่า guiding principles ที่มาจากสหประชาชาติในเรื่อง ธุรกิจและสิทธิมนุษยชนครับ หลักเกณฑ์ง่ายๆที่เราเชิญชวนประยุกต์ตอนนี้ก็คือ หนึ่ง รัฐมีหน้าที่ ต้องคุ้มครองปกป้องสิทธิมนุษยชน ก็หมายความว่านะครับ รัฐน่าจะมีโครงของกฎหมายนโยบายการปฏิบัติที่ดีที่เอื้อต่อสิทธิมนุษยชนในหลายมิติ นะครับ อาจจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจ เรื่องมีข้าวทาน สุขภาพ นี่ยุคโควิดนะครับ และอื่นๆ เช่นการแสดงออกการรวมกลุ่มเป็นต้น สอง กลุ่มธุรกิจ ขอให้ ทำตามมีหน้าที่นะครับ ที่จะต้องเคารพเคารพโครงนั้นนะครับ เคารพสิทธิมนุษยชน ที่มาจากรัฐซึ่งอยู่ภายใต้ กฎหมายระหว่างประเทศด้วยของสหประชาชาติเป็นต้นนะครับ อันนี้ก็หมายความว่าเชิญชวนให้กลุ่มธุรกิจเนี่ยระมัดระวังหน่อย พูดง่ายๆภาษาธุรกิจคือ risk management นั่นเอง ในเรื่องปัจจัยเสี่ยง ให้มีการตรวจตราเตรียมการ due diligence ดีๆนะฮะ สำหรับ บี บี ครับ ดี ดี ที่ business กับ business ไปช่วยกันทางด้านนี้นะครับ หมายความว่าอะไรครับ ตรวจสอบกันบ้างก่อนเกิดเหตุ แล้วก็ลด ความเสี่ยง โดยเฉพาะในเรื่องสิทธิมนุษยชนที่เราเรียกว่า Human Rights Impact Assessment คือการประเมินเป็นระยะ อาจจะมีรายงานรายการนะครับ ที่เกี่ยวกับสิทธิมนุษยชน อาจจะมีข้างนอกมาช่วย หรือเราทำเองก็ได้ โดยร่วมปรึกษากับกลุ่มที่มีผลประโยชน์ทั้งหลายในแนวบวกนะครับ เช่นชาวบ้านหรือกลุ่มประชาสังคมด้วยนะครับ และที่สามที่เป็นหลักเกณฑ์ในเรื่องนี้นะครับ ก็คือทั้งรัฐและกลุ่มธุรกิจมีหน้าที่ต้องเยียวยา อาจจะเป็น พูดคุยกันขอโทษ หรือ มีระบบระงับข้อพิพาทอย่างไม่เป็นทางการ หรือถ้าเป็นทางการก็อาจจะถึงศาลในบางครั้งนะครับ นี่คือ สาม หลักเกณฑ์ของที่เราเรียกว่า ยู เอ็น Guiding Principles เกี่ยวกับธุรกิจและสิทธิมนุษยชนครับ เกี่ยวกับ Business Human Rights ก็คือ duty to protect duty to respect และ duty to remedy ครับ โดยร่วมกันระหว่างรัฐ กลุ่มธุรกิจและ ชุมชนประชาชนทั่วๆไปครับ ทำไม สิบ ปีนี้สำคัญมากสำหรับประเทศไทย ในการที่สหประชาชาติฉลอง สิบ ปีที่ผ่านมา เพราะว่าเรามีส่วนร่วมตั้งแต่ต้นในการสร้างหลักเกณฑ์เช่นว่าครับ หลักฐานมีให้เลยคือ ท่านรักกี้เนี่ย นะครับที่เป็นนักวิชาการที่เริ่มเรื่องนี้นะครับสิบกว่าปีแล้วเนี่ยประจัดสัมมนาที่กรุงเทพครับโดยตรงเลยนะฮะก่อนที่จะปั้นขึ้นมาเนี่ยสามหลักที่พูดถึงเมื่อกี้ นะครับเพราะฉะนั้นเรามีส่วนร่วมในต้น และนอกจากนั้นเนี่ยท่านเชิญนักวิชาการจากเมืองไทยไปร่วมการ ตรวจตราการเตรียมการใน Dynamic คือพลวัตที่สร้างหลักเช่นว่าเนี่ยเชิญชวนไปถึงบอสตันนะและหลังจากนั้นก็กลายเป็น ยู เอ็น Guiding Principles เกี่ยวกับ Business and Human Rights ที่ประกาศเป็นสหประชาชาติ สิบ ปีก่อน และมิติที่ดีมากที่เกี่ยวกับประเทศไทยก็คือข้อหนึ่ง เรามีส่วนร่วมในหลักเกณฑ์เช่นว่าตั้งแต่ต้น และเรารับรองหลักเกณฑ์เช่นว่าด้วย ครับ ข้อ สอง กลุ่มผู้ทำงานของสหประชาชาติ Working Group ที่ทำเรื่องนี้ในเรื่องการตรวจตรา แล้วก็เชิญชวนให้รัฐทำตามเนี่ยนะครับ เคยมาเยี่ยมเมืองไทย แล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ดีมากเกี่ยวกับประเทศไทยในการทำรายงาน เกี่ยวกับประเทศไทยเรื่อง Business Human Rights ดังเช่นเชิญชวนให้ กลุ่มธุรกิจขนาดใหญ่คือ State Enterprises นะครับรัฐวิสาหกิจ มี due diligence ดี ดี บี บี ครับด้วยกันนะครับ นอกจากนั้นได้เชิญชวนให้เราขยายความออกไปสู่การเชื่อมโยงที่ดีกับกลุ่มประชาสังคมด้วยครับ ประเด็นที่ สาม ที่ดีสำหรับประเทศไทยก็คือว่าปัจจุบันนี้เราเป็นประเทศเอเชียประเทศแรกนะครับ ที่มีแผนแห่งรัฐในเรื่อง Business Human Rights ครับ ซึ่งยึดหลัก สามสี่ อย่างเลยนะครับ ที่เน้นก็คือว่าการตระหนักถึงเรื่องแรงงาน ในเรื่อง Business Human Rights ตระหนักถึงเรื่องสิ่งแวดล้อม ตระหนักถึงเรื่อง Human Rights Defenders หรือผู้พิทักษ์สิทธิมนุษยชนที่อาจจะเกี่ยวข้องกับกลุ่มธุรกิจด้วยนะครับ และประเด็นที่ สี่ คือเรื่อง investment การลงทุนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขนาดใหญ่หรือเล็ก โดยไม่ลืมเรื่อง supply supply chain นะครับ และ value chain ของแต่ละฝ่ายครับ นี่คือเหตุทั้งหลายที่เป็นมิติที่เยี่ยมมากที่เรามาร่วมกัน สิบ ปีปีนี้ โดยเราร่วมตั้งแต่ต้นนะครับ และที่ใหม่สุดก็คือ คณะนิติศาสตร์จุฬาเองก็มาร่วมกับกลต ในช่วงนี้นะครับ ในการสร้างคู่มือที่จะช่วยให้กลุ่มธุรกิจ ประเมินตนเองได้ง่ายขึ้นในเรื่อง due diligence หรือมาตรการ monitor นะครับเกี่ยวกับ human rights impact ที่อาจจะเกิดขึ้นก็คือ risk management นั่นเอง โดยมีรายงานเป็นระยะระยะให้โปร่งใสและแก้ไขครับ นี่คือมิติที่เยี่ยมเลยนะครับ สิบ ปี ten years on และเป็นของธรรมดาที่ว่าในโลกที่เปลี่ยนแปลงไปก็มีข้อท้าทายที่เชิญชวนให้เรามาทำงานร่วมกันครับ ข้อหนึ่งคือโควิด สิบเก้า ทำลายหลายอย่างแต่เป็น calamity โดยมี opportunity ครับ เป็นวิกฤตภัยแต่มีโอกาสมาร่วม ซึ่งในการฟื้นฟูที่เรากำลังคำนึงถึงช่วงนี้นะครับ เราคงจะพยายามมองกว้างขึ้นกว่าเก่า ก็คือ มุ่งไปสู่ไม่ใช่แต่ฟื้นทางเศรษฐกิจอย่างเดียว หรือฟื้นทางแรงงานอย่างเดียวนะครับ ที่จะมีงานทำกลับมาทำแต่ที่เราเรียกว่า social protection measures มาตรการนะครับที่กว้างมากขึ้นเกี่ยวกับสังคมในการคุ้มครองปกป้องสังคม เช่น เป็นห่วงเรื่องรายได้มากขึ้น หลักประกันทางรายได้ เป็นห่วงเรื่องการเข้าถึงสาธารณสุขมากขึ้น เป็นห่วงเรื่องการอัปเกรด reskill นะครับ เปลี่ยน skill ทั้งหลายอาจจะย้ายงานนะครับ และเป็นห่วงเรื่อง basics ฐานทั่วๆไปของความเป็นมนุษย์นั่นเอง รวมถึงกลุ่มเปราะบางที่เข้ามาเกี่ยวข้อง เช่น อาจจะเป็นคนพิการ นะครับ หรือแรงงานต่างด้าวนะครับ แล้วก็แน่นอนเราไม่ลืมประเด็นใหญ่มากก็คือเพศ เพศสภาพ ซึ่งเรื่องนี้ก็ดีขึ้นในประเทศไทย เนื่องจากเรามีพรบนะครับ ประกันทางด้านนี้ก็คือพรบความเท่าเทียมทางเพศ ซึ่งไปเชื่อมกับกฎหมายกฎหมายแรงงานที่ดีด้วยทางด้านนี้ครับ นี่คือข้อแรกที่ฝากไว้ก็คือโควิด เชิญชวนให้เรามองอนาคตสู่ social protection measures มากยิ่งขึ้นนะครับ ข้อ สอง คือเชิญชวนให้เทคโนเนี่ยเทคโนโลยีเนี่ยออนไลน์ของเราเนี่ย เอื้อต่อเพื่อนมนุษย์ด้วย คือเทคโนเทคโนโลยีที่มี empathy ครับ อันนี้สำคัญมาก เพราะว่าการที่เราต้อง flip ไปใช้ออนไลน์ ผมก็ต้องสอนออนไลน์มาตลอดนะครับ เราจะลืมไม่ได้สภาพของความเป็นมนุษย์ และเอื้อเฟื้อแต่คนที่เขามีน้อยกว่าเรา นี่คือ empathy factor นะครับที่ต้องมาด้วยก็คือความเอื้อเฟื้อ เทคโนเทคโนโลยีที่มากับ empathy ครับ ที่เชิญชวนสำหรับ อนาคตของธุรกิจและสิทธิชนด้วยครับ ประเด็นที่ สาม คือ scale ลำดับ ส่วนมากที่เราได้ยินในเรื่อง due diligence หรือกิจกรรมในปัจจุบันก็คือ big scale อาจจะเป็นกลุ่มธุรกิจระดับใหญ่ แต่จริงๆแล้วเราอยากจะให้เอื้อต่อกลุ่มเล็กๆด้วยนะครับ ก็คือ small scale และ medium ซึ่งถูกกระทบมากเลยในยุคโควิดนะครับ และก็น่าจะเป็นคนที่เราช่วยแพรช่วยกันนะครับ ให้เขามีโอกาสที่จะนำเรื่องสินชนเข้าไปในธุรกิจเล็กๆของเขาด้วยในการฟื้นฟูครับ ประเด็นต่อๆไปเนี่ยนะครับคงจะเกี่ยวข้องกับแผนแห่งรัฐที่เราเป็นประเทศแรกของเอเชียที่มีแผนทางด้านนี้นะครับ ดังที่ผมได้กล่าวด้วยความเคารพแล้วใน สี่ ส่วนที่วางเป็นกำหนดนะครับ หนึ่ง มองเรื่อง แรงงาน กฎหมายแรงงานเราก็มีเยอะแยะนะฮะ แรงงานประมงก็มีล่าสุดต่อต้านการเอาเปรียบนะครับ และที่ท้าทายหน่อยก็คือว่ามาตรฐานสากลในเรื่องแรงงานเนี่ยก็มาจากสหประชาชาติทั่วๆไปหนึ่งส่วนนะครับในกลุ่มของสนธิสัญญาสิทธิมนุษยชน อีกส่วนนึงก็คือสหประชาชาติเฉพาะก็คือ ไอ เอล โอ นะครับแรงงานสากลซึ่งมีสนธิสัญญาหลากหลายทางด้านนี้และแปดสนธิสัญญาเนี่ยเป็นสนธิสัญญาเมนที่เราเป็นภาคีแล้วหกจากแปดเช่นห้ามมีแรงงานเด็กเป็นต้นนะครับที่รัฐเปรียบนะครับแต่สองมิติเนี่ยเรายังต้องปรับนี่ก็คือสิทธิ์ในการรวมกลุ่มในการสมาคมในการตั้ง trade unions นะครับและในการ collective bargaining ก็คือการมีการเจรจากันเป็นกลุ่มนะครับระหว่างกลุ่มธุรกิจทั้งหลาย กับ ลูกจ้างทั้งหลายนะอันนี้ยังเป็นช่องโหว่นิดๆที่เราคงจะต้องดูในอนาคตโดยเอื้อต่อแรงงานต่างด้าวด้วยในการรวมกลุ่มนะครับในการเจรจาต่อรอง ประเด็นที่สองในเรื่องแผนนั่นก็คือในเรื่อง สิ่งแวดล้อม ซึ่งอันนี้เราก็มีแผนเยอะแยะนะครับไปเกี่ยวกับแผนพัฒนาที่ยั่งยืนของประเทศเราด้วยภายใต้ที่เราเรียกว่า เอส ดี จี ของสหประชาชาติ แต่ที่เราพยายามต้องทำมากขึ้นก็คือการเปลี่ยนจาก fossil fuels ไปสู่ non fossil ซึ่งโซล่าหรืออื่นๆเนี่ยยังยังรอแรงกระตุ้นมากขึ้นนะครับที่จะให้เราเปลี่ยนจากการใช้น้ำมันเนี่ยไปสู่อะไรที่ไม่ได้เกี่ยวกับคาร์บอนนักหรือพวกฟอสซิลนักนะครับ ประเด็นที่สามที่เกี่ยวกับ เราก็คือในแผนเช่นว่าเนี่ยอันใหม่เนี่ยเราต้องการให้เอื้อเฟื้อต่อ human rights defenders ด้วยนะครับเพราะว่าอะไรครับผู้พิทักษ์สิทธิชนในช่วงนี้เนี่ยเป็นสิบเป็นร้อยเนี่ยถูกฟ้อง นะครับในประเด็นที่เขาเรียกร้องในเรื่องธุรกิจและเราอยากจะให้มีการเจรจาปรองดองโดยไม่ฟ้องมากยิ่งขึ้นซึ่งตอนนี้กฎหมายวิอาญาของไทยก็ปรับตัวเอื้อให้ศาล screen out นะครับไม่จำเป็นต้องฟ้องนะครับภายใต้มาตราใหม่ๆเนี่ยเช่นมาตราหนึ่งหกหนึ่งนะครับเป็นต้นหรือมาตราหนึ่งหกห้าเป็นต้นที่มีการเปลี่ยนแปลงของวิอาญาสกรีนออกไปถ้าเป็นการฟ้องโดยกลุ่มธุรกิจหรือรัฐที่ไม่ค่อยสมบูรณ์นักทางด้านเจตนาครับและสุดท้ายก็คือในเรื่อง investment อยากจะให้เรื่อง investment การลงทุนเนี่ยเอื้อต่อการคำนึงถึงชนเช่นว่ามากขึ้นเช่นในเรื่องสิ่งแวดล้อมเช่นในเรื่องกลุ่มเปราะบางแรงงานเป็นต้นในเรื่องนี้นะครับมีทั้งมิติภายในประเทศและ ข้ามประเทศ มิติภายในก็คือกลุ่มธุรกิจ investment law นะครับและ incentives ที่ให้เขาเคารพทั้งหลายที่เราพูดถึงนะครับมิติและล่าสุดนี้มีรายงานของสหประชาชาติที่ออกมาอาทิตย์นี้เองนะครับที่เชิญชวนให้เราคำนึงถึงเรื่องนี้ในมิติภายนอกด้วยก็คือแทรกสิทธิชนเข้าไปในสนธิสัญญาทวิ และอื่นๆที่ประเทศไทยได้ทำกับประเทศอื่นนะครับเกี่ยวกับ investment ปัจจุบันเรามีสนธิสัญญา investment treaties ประมาณเกือบ สี่สิบ ฉบับรวมทั้งผ่านอาเซียนด้วยนะครับเป็น อาเซียน Comprehensive Investment Agreement ที่เรียกว่าอาเซียอาเซียนะครับ อยากจะแทรกเรื่องสิทธิมนุษยชนเข้าไปให้มากยิ่งขึ้น นี่คือมิติทั้งภายในประเทศและระหว่างประเทศเข้ามามากขึ้นนะครับ internal และ external และที่ท้าทายเช่นว่านี่ก็คือว่าโควิดเตือนสติเราอย่างยิ่งว่า มีโอกาส ถึงแม้ผ่านวิกฤต แต่ไม่ประมาท ต้องมี due diligence กับ business กับ business ที่ดีดี บี บี ครับ ถ้าเป็นเช่นนั้น ขอเชิญชวนให้ฟื้นฟูด้วยกันนะครับ โดยคำนึงถึงปรัชญาเล็กๆ ที่เอื้อมากเลยในการมีส่วนร่วมของเราร่วมกัน นะครับ คือ human rights are good for business just as business is good for human rights. สิทธิมนุษยชนดีสำหรับธุรกิจ และธุรกิจก็ดีสำหรับสิทธิมนุษยชนครับ ถ้าเป็นเช่นนั้น เราจะฟื้นฟูดีขึ้นด้วยกันพร้อมกันนะครับ ตามปรัชญาของสหประชาชาติ ที่เรียนท่านที่เคารพว่า let's recover better together นี่คือลู่ทางของไทย สู่อนาคตครับ ขอบคุณครับ